สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ออกมาข้างนอก มาออกกำลังกาย ก็บ่มานั่งพี่ล่ะ ว่างโอนลนสาพี่แม่ ทางนั่นเป็นหนองปังจ้ะพี่น้อง หนองน้ำ ช่วงนี้ฝนตกสุกเมื่อจ้ะ น้ำเต็มหนองแล้ว นี่เป็นหนองปังอยู่ภูเขียวจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีดีมื้อนี้ ฝนบ่ตก ทางนี้ก็สิ เด็กน้อยออกกำลังกายจ้ะ นางโหดลนสาพี่แม่ ฮะ <laughs> ไอตัวเล็กอยากออกกำลังกายด้วยติล่ะ เฮ้ย ไปจับ
ของเพื่อนไอ้หน้าของเพื่อน